อาบน้ำ อาบน้ำเย็นสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับเราช่อง พังน้ำมนต์นะคะ วันนี้พาน้องน้ำมนต์มาอาบน้ำนะคะ ดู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 ค่ะแม่แม่ วันนี้ก็มาเจอ พังเจ๊คำเมินพังแม่มูนพลายทองคูณ แม่แก้วนะคะ แล้วก็พี่บัวตองนะคะอู้ วันนี้พา น้องน้ำมนต์นะคะมา อาบน้ำนะคะ โอ้วันนี้อากาศร้อนมากนะคะแม่แม่ อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้ขณะนี้เวลา จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ แต่แดดยังแรงอยู่นะคะ น้ำมนต์ น้ำมนต์วันนี้มากับพี่บอดนะคะ มาอาบกับพี่บอดนะคะแม่แม่ ดูดูนะคะผู้บ่าวทองคูณจีบ จะจีบสาวบัวตองหรือเปล่านั่น โอ้โห น้ำมนต์เล่นแบบ อย่างมีความสุขเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ อาบน้ำเสร็จก็จะพาน้องน้ำมนต์นะคะ เดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านนะคะ วันนี้ เดินเที่ยวเดินเที่ยวนะคะ ดูพี่บอด พี่บอดกับน้องน้ำมนต์ โอ้โหโอ้โหนะ มันนะน้ำมนต์ไหม ดูฝั่งนู้นก็จีบกันนะ พี่ทองคูณนี่ปล่อยเสน่ห์ไปทั่วเลย โอ้โห ไปแล้วน้ำมนต์จะไปไหนพุ่นพุ่นไปแล้วแม่ไปแล้วพุ่น มุดน้ำเก่งนะคะ ลูกสาว ลูกสาวมุดน้ำเก่งนะคะ ไปแล้วไปแล้วน้ำมนต์มาแล้วนู่นนะคะ จะลอยไปไหนนู่น <laughs> พี่บัวตองเจอเพื่อนๆพี่ๆไม่ได้นะคะ โอ้โหน้ำมนต์ลอยน้ำ มาลูกมาเร็วมา โอ้โหเก่งมากเลย ลอยน้ำเก่ง มาแล้วนะคะ มาจะไม่ยอมขึ้นแล้วค่ะแม่แม่ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้วออกกำลังกายไปแล้ว มาลุงบอดมาลุงบอด โอ้โหโอ้โห แล้วนะคะ โน่นเห็นมือกล้องไม่ได้นะคะทักทุกคน โอ้พร้อมเพรียงกันขึ้นมาดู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 พี่พลายทองคูณจับ จับจับแต่ผู้สาว <laughs> ติดช้างน้อยพี่บัวตอง ใกล้แล้วนะอยากสงสัยจะได้รูปเป็นของตัวเองไม่ไม่อีกไม่นานนะคะแม่แม่ <laughs> อาจารย์สวยก่อนลูก
จ้าสวยแล้วจ้าสวยใจสวย
โอ้ย
อาจารย์หวานเลยจ้าสวย
เสร็จนะคะแม่แม่เดี๋ยวก็ จะทาแป้ง
มึงก็ไปซื้อ ที่เรากับเพื่อน
โอ้ทาแป้งก่อนทาแป้งก่อน ผู้สาวทาแป้ง ดูอะไรเนี่ยอะไร โอ้อาบน้ำทาแป้งจะไปไหนอาบน้ำเสร็จเราจะเที่ยวนะคะ พุนะพุนะ เออ ถ่ายหอมหอมถ่ายหอมหอม ได้กลิ่นแม่เพิ่ม
เห็นไหม เย็นมันไปเอา
อืม โอ้
เอาห้าแล้ว
พุนะถ่าย
เอา
เอาหน้าบานของเรานะคะแม่แม่ ดูว่าจะได้ไปร้านค้านะคะโอ้ย ถือตะกร้ามาแต่ไกลเลย ส่วนแม่เพิ่ม จะไปกับควานเคนหรือเปล่านะคะอาบน้ำพร้อมกัน โอ้โหสาวหน้ามน แล้วว่าแม่เพิ่มจะไปบ้านหรือว่าจะมากับลูก ไม่สนใจพ่อควานเลยค่ะ จะไปช้อปปิ้งร้านป้าหมวยกันโอ้แม่เพิ่ม แม่เพิ่มแม่เพิ่มจะไป <laughs> แม่เพิ่มไม่อยากกลับนะคะโอ้โหดีใจ ดีใจมาก โอ้โหดูว่าจะได้มาร้านป้าหมวย อ้วน เอออ้วนยิ้มหน้าบานเลย อ้วนยิ้มหน้าบานเลยค่ะ พุนะพุนะ เออยิ้มหน้าบานเลยเหรอวะ แล้วนะคะวันนี้เราจะมาเที่ยวร้านค้าร้านป้าหมวยกันนะคะแม่แม่ หลังจากที่ไม่ได้มานานนะคะ
หิวนมหิวนม
หิวนม
ไปช้อปปิ้งแกไปแล้วบนเสียงหน่อยเร็ว
อ่ะเสียงก่อนลูกใครจะไปร้านค้าสวยหน่อย เสียงก่อน โอ้
หิวมากหิวมาก
ร้องมาเลย ร้องแต่ละที โอ้ สาวหน้ามนถึงร้านค้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูก
ยายสวยกันเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
จ้า เดี๋ยวมาด้วยยายสวย
โอ้อ่ะ โอ้ ถึงร้านค้าอ่ะสวัสดีค่ะอ่ะนั่งลงนั่งลงใครอยู่ขนมปัง
ยายสวยเร็วนั่งลงเลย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอ้วางเลยนะคะ
นั่งลงนั่งลงนั่งดิ
วางเลยนะคะไม่เอานั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงขอป้าหมวยก่อน ดูทำ
นั่งลงดี
ดูทำโอ้ย
เอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้
เอา นั่งลงดีเออ
คุณอะ โอ้ ดูทำ จะกินหรือจะนอนเธอ นอนลงไปอีกแล้ว เอา ไม่ได้มาร้านป้าหมวยนาน ต้นใหญ่ขึ้นมาป้าหมวย
ลุกขึ้นดิ
<laughs> ลุกขึ้นสิลูก เล่นด้วยกินด้วย
มาเร็วเร็ว
อ่ะหิวหิวยังไงหิวก็นั่งเลย
อ่ะหิวหิวกันแล้วหิวหิวกันหิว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 เอาดิจ้าสวยกันเร็วจ้าสวยเอาเสียงหวานด้วย
หิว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  อืม โอ้เสียงใส เสียงใสมากเจ้าอ้วน เสียงใสมาก อ่ะกินนมด้วย ป้าหมวยว่าคิดถึงป้าหมวยบอกว่า ไม่ได้เจอกันนานเลย แพ่ว่ามาหาร้านค้านะแม่แม่ ยิ้มหน้าบานเลย อ่ะนั่งลงสิ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงกันเร็วนั่งลง
นั่งลงไหม ได้กินนมหน้าบานเลยค่ะแม่แม่
เอานั่งลงดิ
อืม หมดนั่งแล้วค่ะนอนเลยค่ะที่นี่ นอนรอ
ลุกขึ้นดิเนี่ย
ดูทำโอ้ขี้เกียจ เฮ้ ยอ้วน ตาดูตา
เอาลองฟังลองฟังเอา
ดูตา
ลงไปดิ ไอพี่
<laughs>
บ่อยากวะ
ไม่อยากจะกินอะไร จะกินอะไร จะไปไหนจะไปไหน
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา